หยุด
สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันที่ 27 ธันวาคม 2566 นะคะ วันนี้พบกันช้านิดนึงนะคะ พอดีว่าเมื่อเช้าติดภารกิจนิดหน่อยนะคะ แต่ยังไงก็จะนำสาระน่ารู้ดีๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถึงจะช้าหน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการสาระน่ารู้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำเสนอในเรื่องอะไรนั้น เราก็มารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
หยุดปุ่ม กินไข่แบบไหนได้ประโยชน์ด้านสุขภาพมากที่สุดไข่ถือเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารที่ได้รับความนิยม เนื่องจากไข่สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่าง ทั้งอาหารคาว ขนม อาหารหวานที่ใช้ไข่เป็นส่วนประกอบสำหรับเมนูไข่แบบง่ายๆที่เราทำทานกันมีทั้งไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว ปลายาน้อยลอปลายาน้อยแต่ทราบหรือไม่ว่านานาวิธีปรุงไข่ยอดนิยมแต่ละแบบมีข้อดี ข้อเสียต่างกันอย่างไรตามมาเลย ปรุงไข่ด้วยวิธีไหนได้ประโยชน์ด้านสุขภาพมากที่สุด1ไข่ต้ม คือไข่ที่ต้มในน้ำเดือดทั้งเปลือกประมาณ 60 นาที ขึ้นอยู่กับความสุกของไข่แดง ยิ่งต้มนาน ยิ่งไข่แดงแข็ง ไข่ต้ม 10 นาที ไข่แดงด้าน 12 นาที ไข่แดงกลาง 6 นาที ไข่แดงเยิ้ม ข้อดี โปรตีนสูง ไขมันต่ำ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ สายคีโต ทำง่าย ประหยัดเวลาเก็บได้นาน รสชาติจืดๆเข้ากับเมนูหลากหลาย เช่น สลัด ไส้แซนด์วิช ยำสองไข่ออนเซนไข่ลาวาเยิ้มๆ ไข่ออนเซน หรือไข่ลวกน้ำร้อน เป็นการต้มไข่ในน้ำอุณหภูมิต่ำ ประมาณ 160-180 เตอร์ CF 71-82 เตอร์ CC ประมาณ 2-5-3 นาที ข้อดี ไข่ขาวนุ่ม ไข่แดงเยิ้ม น่าทาน ไขมันต่ำ ย่อยง่าย เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ ข้อเสีย ต้องใช้ความชำนาญ ไข่ขาวอาจแตกง่าย เหมาะเฉพาะไข่สดใหม่ พริกเล็กน้อย ต้มน้ำให้เดือด แล้วหรี่ไฟให้เหลือไฟอ่อน ใส่เกลือ หรือน้ำส้มสายชูลงในน้ำ ช่วยให้ไข่ขาวจับตัวกัน ตอกไข่ใส่ถ้วยก่อน เคล้งในน้ำเบาๆ ใช้ช้อนคนน้ำวนเบาๆ ไข่ขาวจะได้ไม่กระจาย จับเวลาให้แม่นยำ ไข่จะได้สุกพอดี ลองทำไข่ออนเซ็นทานคู่กับขนมปัง ผักสลัด หรือเมนูอื่นๆอร่อย สุขภาพดี3ไข่ดาว เป็นเมนูยอดนิยมที่ทำง่าย แล้วยังอร่อยอีกด้วย วิธีทำคือ ตอกไข่ใส่กระทะร้อนที่มีน้ำมันทาบางๆแล้วทอดตามความชอบ ข้อดี อร่อย ทำง่าย รวดเร็ว โปรตีนสูง เหมาะสำหรับมื้อเช้า เข้ากับเมนูหลากหลาย เช่น ข้าวสวย ขนมปัง สลัด ข้อเสีย ไขมันสูงกว่าวิธีปรุงอื่น 4 ไข่อบ คือ เมนูไข่ที่นำเข้าอบในเตาอบจนสุก วิธีทำง่ายๆเพียงตอกไข่ใส่ภาชนะที่ทนความร้อน ใส่ผักชีสหรือเครื่องปรุงอื่นๆตามชอบ แล้วนำเข้าอบ ข้อดี ไข่ขาวฟูฟ่อง นุ่มละมุน ไขมันต่ำ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ สายคีโต ปรุงรสได้หลากหลาย ข้อเสีย ใช้เวลานานกว่าวิธีอื่น รสชาติจืด อาจต้องปรุงเพิ่ม5ไข่คน เป็นเมนูไข่ยอดนิยมที่ทำง่าย รวดเร็ว เหมาะสำหรับมื้อเช้า หรือมื้อด่วน ข้อดี ทำง่าย รวดเร็ว ปรุงรสได้หลากหลาย เข้ากับเมนูหลากหลาย ข้อเสีย ไข่แห้งง่าย ไขมันสูง ขึ้นอยู่กับวิธีปรุง6ไข่เจียวอามลิทเป็นเมนูไข่สไตล์ฝรั่งเศส หน้าตาคล้ายไข่ดาว แต่เนื้อไข่จะหนานุ่มกว่า วิธีทำคือ ตีไข่ให้เข้ากัน เคล้งในกระทะร้อน ทอดด้วยไฟอ่อนจนไข่สุก ข้อดี หน้าตาสวยงาม น่ารับประทาน ปรุงรสได้หลากหลาย ใส่ไส้ได้ตามชอบ ข้อเสีย ต้องใช้ความชำนาญ ไข่แตกง่าย
ก็จบกันไปแล้วนะคะ สาระน่ารู้ในวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะคะ ในรายการสาระน่ารู้นะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
หยุดปุ่ม